สวัสดีทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่เกม MiniWorld Block Art และวันนี้เราจะมาเล่นกัน ว่าแต่เล่นเลยครับพี่ ผมไม่ค่อยมั่นใจเลยอะ map นี้มันดูแปลกๆนะครับ เฮ้ย map นี้ไม่ดูแปลกหรอก กติกาในการเล่น map นี้ก็ง่ายมากเลย ใครเป็นคนชนะ คนนั้นจะได้ครอบครองเก้าอี้ทั้งหมด งั้นฉันก็คงเป็นผู้ที่ได้ครอบครองเก้าอี้ทั้งหมด แต่ว่าฉันขอเก้าอี้สีชมพูฟรุ้งฟริ้งตัวนั้นด้วยนะ ฮะ ตัวไหน ก็ตัวนั้นไง เก้าอี้วิเศษ นั่งแล้วสบายเกิน ฮะเก้าอี้อะไรขยับได้เนี่ย เอาเถอะทุกคน วันนี้เรามาเริ่มต้นแข่งกันเลยดีกว่า และนี่คือ map Fun Chair ใครที่อยากจะเล่น map นี้ก็เข้าไปที่ ยู ไอ ดี ตรงนี้เลยนะ เอาล่ะ ได้เวลาเริ่มต้นแล้ว กดเริ่มเกมเลยจ้ะไดโน งานนี้เจ้าแม่ชนะชัวร์ปั๊บ เอาแล้วนะทุกคน เตรียมก้นให้พร้อม มาค่ะทุกคน เรามาเล่นเก้าอี้มหาสนุกกันดีกว่า โอ้โห มีน้องๆมาเล่นด้วยกันเพียบเลยนะคะ วิธีการเล่นในแบบนี้ก็ง่ายมากๆเลย เราเพียงแค่วิ่งไปค่ะพี่ วิ่งไป จากนั้นนั่งเก้าอี้ให้ทัน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแล้วเก้าอี้ฉันอะฉันไม่รู้รีบนั่งให้ทันเร็วเฮ้ยเกือบไปแล้วไหมล่ะ นั่นก็คือกติกา ใครนั่งไม่ทันก็จะต้องตกลงไปข้างล่าง มาค่ะทุกคน วิธีการเล่นก็ง่ายมากๆเลย แต่ว่า อะไรอ้าอ้าอ้าเก้าอี้หายทำไมลือทำกับอ้วยอย่างนี้ โอ้ผิดตรงไหน อาหมวย อ้วผิดตรงไหน นั่นแหละค่ะทุกคน มันไม่ได้ง่ายเหมือนที่เราคิด เก้าอี้บางตัวเนี่ยมันหายวับไปกับตาเลย แล้วยังไงครับพี่เก้าอี้ เก้าอี้ เก้าอี้ โอ้ โอ้แม่เจ้า โอ้ โอ้ ผมก็ไว้ โอ้ โอ้ โอ้ไม่ และนี่ก็คือแบบเก้าอี้มหาสนุก ฉันเริ่มไม่สนุกแล้วนะเนี่ยโอ้ยเก้าอี้มันชอบหายแวบ มาค่ะ มาดูกันว่ารอบนี้ใครจะเป็นฝ่ายชนะหุยมันมีของขวัญโผล่มาด้วยนะทุกคน เอ้ยอ้วไม่สนใจของขวัญ โอเค รอบนี้ทุกคนนั่งได้ โอ้ยขนลุกสู้เลยครับเนี่ย ต่อไปเก้าอี้จะมาแล้วเนาะ เตรียมตัว เฮ้ย เฮ้ย เก็บของขวัญกัน โอเคทุกคน เก้าอี้มาแล้ว นั่ง เฮ้ย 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 อ่ะแย่แล้ว อุ๊ย อุ้ยตายแล้ว อุ้ยตายอ้า เอาไม่นะ โอ้ยแบบนี้มันน่ากลัวจริงๆเลยอะมันไม่ใช่เก้าอี้ธรรมดา
ว่าก็คิดอย่างนั้น
โอเคทุกคนเก้าอี้มาแล้วนั่งแล้ว
ฮ่าฮ่ารอบนี้ว่าจะชนะว่าจะกางร่มไว้
เฮ้ย โอ้โหไว้ใจเก้าอี้ไม่ได้เลยนะทุกคนบางทีนั่งไปแล้วเนี่ยอยู่ดีๆก็หายวับไปกับตาเลย
ว่าเห็นกับตาเลย
มาค่ะเหลืออาหมวยกับเราที่จะเป็นคู่ต่อสู้กันในวันนี้
ว่าไม่มีหวังยอมแพ้
ฉันก็ไม่มีวันยอมแพ้หรอกนะ โอเคเฮ้ยเฮ้ยมีสัตว์เลี้ยงด้วยทุกคนอ๋อได้ของหวานมาทีนี้นะคะเราจะนั่งเก้าอี้ก่อนเออนั่งแล้วจ้า
ว่าไม่มีหวังยอมแพ้หรอก
มาดูกันว่าใครจะเป็นฝ่ายชนะ ตอนนี้นะคะเหลือเพียงแค่เราสองคนเท่านั้นค่ะเหลืออาหมวยกับพี่เนี่ยแล้วพี่จะชนะหรือเปล่านะ
โอ้ยว่าจะเก็บของขวัญ
เอาเฮ้ยสวยแล้วดังดังดังโอ้โอ้โอ้ยเอาเฮ้ยเก้าอี้หายโอ้โอ้ อยู่ดีๆมันก็หายไปกับตาเลย
รอบนี้อ้วเป็นของฉันนะ
ไม่ยุติธรรมเลยอ่ะเมื่อกี้ผมไปเข้าส้วมมากับไม่ที่เก้าอี้ก็หายไปแข่งอีกตาเลยครับพี่เชื่อผม ได้เลยตาเนี้ยบอกตรงนี้เลยว่าฉันต้องเป็นคนชนะ มาดูกันอุ้ยตานี้บันนี่มาเล่นด้วยนะคะทุกคน
อ้าเก้าอี้ฉันเฮ้ยนิสัยไม่ดี
<laughs> ขอโทษทีบันนี่เก้าอี้มันอยู่ใกล้พี่พี่ก็ต้องรีบนั่งดิโอเคตอนนี้ทุกคนอยู่ครบนะคะมาดูกันว่าตาต่อไปใครจะนั่งเก้าอี้ไม่ทัน
เฮ้ยไปหวาดเสียว
โอ้ยมาแล้วโอ้ยนั่งแล้วนั่งแล้วโอเคบันนี่นั่งทันนะคะทุกคนแล้วคนอื่นๆล่ะเออเออโอ้ย โอ้โหสลายไปแล้วหนึ่งทุกคนโอเคคนที่ยังเหลืออยู่ตอนนี้มีหนึ่ง สองสามโอเคนั่งเก้าอี้ก่อนเออเรียบร้อยทุกคนโอ้ยบันนี่บันนี่บันนี่ เฮ้ยตกสองเลยทุกคนเออ โอเคตอนนี้เหลือเรากับเจ้าแม่นาคีนะคะ
ฉันบอกไว้เลยว่าเก้าอี้วิเศษต้องเป็นของฉัน
เอาล่ะเจ้าแม่มาสู้กันใครจะเป็นคนชนะ โอ้ยเจ้าแม่นี่ก็อย่างเก่งเลยทุกคน โอเค จังหวะนี้นะคะเราต้องรีบเดินกวาดไปหาเก้าอี้แล้วแหละพี่ว่าเราต้องเดินไปใกล้ๆของขวัญก่อนโอ้ยเย็นเย็นเย็นเฮ้ยเก้าอี้ตัวนี้มันแปลกๆทุกคนแต่ก็นั่งได้นะคะไม่แวบหายไปค่ะเจ้าแม่ยังอยู่กับเราตรงนี้โอ้โหแล้วใครจะเป็นคนชนะเนี่ย บอกไว้เลยฉันต้องเป็นฝ่ายชนะเอาเก็บของด้วยเวลามีเหลือเฟือเฮ้ยไดโนไดโนเร็วๆโอ้โอ้ยจ้าเรียบร้อย
เฮ้ยเฮ้ยเกือบไปแล้ว
เฮ้ยเจ้าแม่ก็ยังอยู่อะทุกคนโอ้โหยังอึด โอเคค่ะตานี้ ใครจะเป็นฝ่ายชนะโอ้ยตอนนี้นะคะคนที่ตกเก้าอี้ไปก่อนเนี่ยก็กำลังดูเราอยู่ด้วยนะคะเฮ้ยเก็บไอเทมเป็นถ้วยบะหมี่ได้ทุกคน เจ้าแม่ล่ะโอ้เจ้าแม่ยังอยู่ยังไม่ไปไหนทุกคน เอาแล้วเอาแล้วโอเคตาต่อไปจะเป็นยังไง เฮ้ยอะไรอะตัวอะไรอะตัวอะไรอะตัวอะไรอะอะอะเฮ้ยเฮ้ยตัวอะไรอะตัวอะไรอะ เดี๋ยวก่อนนะ ในที่สุดฉันก็เป็นฝ่ายชนะ และนี่ก็คือ map ที่พี่ซีเล่นไปนะคะทุกคนใครอยากจะเล่นนะคะก็เข้าไปที่ ยู ไอ ดี นี้ได้เลยนะจ๊ะทุกคนชื่อว่า Fun Chair นะคะเก้าอี้มหาสนุกวิธีการเล่นก็คือเมื่อเริ่มเกมขึ้นเก้าอี้ก็จะโผล่มานะคะเราก็จะต้องกดนั่งให้ทันค่ะแล้วพื้นด้านล่างเนี่ยจะเป็นลาวานะทุกคนซึ่งที่พี่บอกไปตอนแรกนะเวลาที่เรานั่งใช่ปะบางทีเก้าอี้มันอาจจะหายวับไปกับตาเลยก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นแล้วนะคะเราต้องรีบนั่งให้ทันแต่เมื่อกี้เนี้ยตามเมื่อตะกี้นี้เลย ทำไมล่ะจ๊ะ ก็มันมีซอมบี้โผล่มาดิแสดงว่าตรงปกที่เขาเป็นภาพประจำแมปนี้นะคะมันต้องมีตัวอะไรอยู่แน่ๆเลยทุกคนเฮ้ยถ้าอย่างนั้นเราไปตามหาคำตอบกันดีกว่ามาเราจะไปตามหาบอสของแมปนี้กัน ลุยโลดเฮ้ยฉันรอดฉันรอดโอ้โหเจ้าแม่ยังคงแข็งแกร่งนะคะทุกคนเดี๋ยวพี่ซีนะคะจะทำการตัดไปช่วงท้ายๆเลยแล้วกันนะตอนนี้เนี่ยเราสองคนนะคะยังมีชีวิตอยู่แต่ว่าตอนท้ายๆเนี่ยมันจะมีตัวอะไรโผล่มาเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยดีกว่าขอนั่งเก้าอี้แป๊บอุ้ย หวาดเฉียว เฮ้ยเจ้าแม่หายไปแล้วทุกคนสวยแล้ว โอเคค่ะ เราจะใช้เวลาที่เหลืออยู่ทั้งหมดเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ย อยู่ดีๆมันมีดาวเฉยแล้วทุกคนแต่ว่าเราเก็บไม่ทันนะคะ พี่ซีไม่แน่ใจว่าถ้าเกิดว่าเราเก็บดาวไปแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นนะคะทุกคนตอนนี้นั่งไปก่อนอุ้ย หวาดเสียวมากๆเลยทุกคนพี่กลัวว่าเก้าอี้นะคะมันจะหายวับไปแล้วทำให้พี่ตก ตอนนี้เรายังมีชีวิตรอดค่ะ พี่เองก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าจะมีชีวิตรอดต่อไปได้อีกนานแค่ไหน เฮ้ยหวาดเสียว โอเคเก้าอี้หายไปแล้ว เดี๋ยวจะรีบนั่งนะคะทุกคนเมื่อไหร่บอสจะโผล่มาเนี่ยโอ้ยตัวไหนดีอะตัวนี้ละกัน โอเค รอดรอดตายเฉย พี่มีความรู้สึกว่าเก้าอี้มันวาร์ปหายเร็วมากขึ้นนะทุกคนแล้วยิ่งตาหลังๆนะคะรู้สึกได้เลยว่าเก้าอี้มันลดจำนวนลงเรื่อยๆนะคะอารมณ์เหมือนเก้าอี้ดนตรีแต่อันเนี้ยเป็นเก้าอี้ตกไปในลาวาทุกคนถ้าเกิดตกไปนะคะเราก็ไม่มีโอกาสแก้ตัวใดๆทั้งสิ้นเราสิ้นชีพอย่างเดียวนะคะทุกคนโอเค น่าจะใกล้แล้วล่ะเก็บกล่องกล่องนี้มันก็เกะกะนะทุกคนเราต้องเก็บไอเทมทุกอย่างนะคะ เฮ้ยควันควันนี่คืออะไรอะ โอเค ยังทุกคนยังไม่ตายเพียงอยู่ เฮ้ยหว่าเชียว ใจเย็นนะไดโนอีกแค่ไม่กี่ตา โอเค ยังรอดทุกคนเก็บ item ก่อน อือ เฮ้ยทำไมเก้าอี้มันเหลือน้อยๆวะทุกคนโอ้โหโคตรไกลเหลือแค่เพียงสี่ตัวเท่านั้นนะคะแล้วแบบอย่างไกลอะทุกคน มาค่ะ ตานี้เราก็ผ่านอีกอุ้ยแล้วต่อไปมันจะเป็นยังไงเนี่ย เก็บกล่องก่อนมันเกะกะอุ้ยอะไรอะเอ้ยเอ้ยซอมบี้เฮ้ยทุกคนแต่เวลาที่เรานั่งเก้าอี้แล้วซอมบี้มันจัดการอะไรเราไม่ได้นะว้าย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  มันไม่ใช่เวลามาดีใจนะ ไหนอะบอสอะ ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันไดโนนายก็หาดิ นั่งก่อนเว้ยหวาเฉียวไม่กล้าลุกไปไหนแล้ว โอเคทุกคน น่าจะอยู่ใกล้ๆแถวนี้แหละไหนบอสปรากฏตัวออกมาหน่อยดิ โอ้ ไหนอะไม่รู้เหมือนกันว่าอะไรอะดาวเหรอไหนลองเก็บ เอ้าชนะเฉย
อยากเล่นเกม MiniWorld Block Art ดาวน์โหลดเล่นได้ที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปเลยนะคะ เล่นได้ทั้ง iOS หรือก็ Android เลยจ้า แล้วเจอกันในเกม MiniWorld Block Art นะเมียว